ก็เดี๋ยวเรามาต่อกันในส่วนของโซนหลังบ้าน อันนี้ก็จะเป็น สภาพก่อนที่ผมจะทำการปรับปรุงนะครับ เมื่อ 1 ปีที่แล้วนะครับ ที่ผมได้ทำการซื้อบ้านหลังนี้มานะครับ ก็หลังบ้านเนี่ยโซนหลังบ้านก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดู สภาพณปัจจุบันที่ผมได้ทำการปรับเปลี่ยนปรับปรุงเพิ่มเติมอะไรต่างๆ ไปว่าจะมีลักษณะแบบไหนกันบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกัน ตามคลิป กันเลยนะครับ
ก็เดี๋ยวเรามาต่อกันนะครับ ในส่วนของ โซนหน้าบ้านไปแล้วนะ ผมจะพามาดูโซนหลังบ้านอีกนะครับ ก็ตรงนี้เป็นระเบียงที่ผมได้เคยทำไว้นะครับ ถ้าใครติดตามผมมาก็จะเห็นว่า ระเบียงตรงนี้ผมทำเองทั้งหมดนะครับ ทำคนเดียวนะครับ ส่วนใหญ่คือทำคนเดียวจะมีน้องชายมาช่วยนิดหน่อย แล้วก็ระเบียงก็จะออกมาสภาพตอนนี้ณปัจจุบันเนี่ย ประมาณนี้เนาะ ผ่านมาประมาณ1ปีนะครับ ตรงระเบียงเนี่ยก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ตรงนี้จะเป็นอย่างนี้นะครับ เมื่อวานก็เพิ่งต่อไฟไปนะครับ แล้วส่วนใหญ่ก็จะเป็นแคตัสของแฟนผมนะเขาซื้อมาอะไรเยอะแยะก็ไม่รู้นะครับ แล้วก็ตรงระเบียงนู้นก็โดนยึดวางแคตัสไปหมดแล้ว นะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นโต๊ะอะไรเงี้ยผมวางของอยู่ช่วงนี้จะรกๆนิดนึงนะครับ เดี๋ยวพาไปดูหลังบ้านกันเลยดีกว่านะครับ ก็ตรงนี้นะครับเป็น ตรงนี้ผมก็ได้ทำไว้เนาะถ้าใครดูนะครับ ผมเอาตัว แผ่นปูทางเดินเก่ามาทำไว้นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับที่ผมเคยใช้ตัวอิฐมอนนะก้อนละบาทเนี่ยวางเรียงไว้ตรงนี้นะครับ ก็จะเห็นว่าสภาพจะรกนิดนึง จะเลอะนิดนึง เพราะว่าช่วงนี้ฝนตกแล้วก็เมื่อวานผมทำการขุด ร่องฝังสายไฟไปด้วยนะครับฝังท่อสายเดินสายไฟไปมันก็เลยเลอะๆนิดนึงนะครับ แต่ก็ถือว่าใช้งานได้นะตรงนี้นะครับที่ผมได้ทำไปนะครับ ใช้งบที่ไม่มากเลยนะครับ ก็คือใช้ตัวอิฐมอนก้อนละบาทเนี่ยวางไปเลยนะครับ ก็ยังใช้งานได้อยู่นะแต่ถ้าเป็นสภาพเมื่อก่อนเนี่ย ตรงนี้จะเป็นดินเลอะมากเลยนะครับ เป็นขี้ดินเป็นอะไรเงี้ยเลอะยากเลอะมากแล้วก็เก็บกวาดลำบากนะครับ ก็ประมาณนี้ในส่วนของตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูต่อ เดินลงไปตรงนี้จะเป็นในส่วนของโซน แคตัสที่ผมทำโรงเรือนแคตัสให้แฟนไว้นะครับ ซึ่งใช้พวกไม้ยูคาอะไรอย่างนี้นะครับ ก็เน้นประหยัดนะครับ ตรงนี้แต่ก็มีโครงการที่ว่าจะทำใหม่ให้เขาอยู่นะครับ เพราะว่าจะทำเป็นโครงเหล็กเลย แล้วก็ทำเป็นแบบดีๆเลย แล้วก็ให้ใหญ่กว่านี้อีกนิดนึง เพราะตอนนี้แคตัสของแฟนผมเนี่ยเริ่มจะเยอะแล้วนะครับ แล้วก็ตรงนี้ผมจะบอกนิดนึงว่าตรงนี้เห็นตรงนี้ไหมครับ เป็นเหมือน เขาเรียกอะไรนะ เป็นร่มไม้ครับ อันนี้ผมทำมานะ ต้องบอกว่า เน้นประหยัดเกินไปนะครับ ตรงเนี้ยต้องพอเน้นประหยัดเกินไปใช้เศษไม้มาวางนะครับ สุดท้ายเนี่ยพอ ไม้ที่ลามขึ้นไปเนี่ยเขาเริ่มเป็นพุ่มเป็นอะไรแล้วเนี่ย มันจะจัดการยากมากเลยนะครับ เห็นไหมครับ เริ่มเป็นพุ่มอะไรแล้วเนี่ย จะจัดการยากมาก ซึ่งตรงเนี้ยผมใช้เศษไม้มาทำต้องบอกว่าถ้าใครจะทำนะ ลงทุนยอมเสียเงินหน่อยนะ เป็นเหล็กเป็นไม้ดีๆไปเลยนะครับ คือ จะพูดว่าไงเดี๋ยวเจ็บแต่จบอะครับ ก็คือตรงนี้เจ็บแต่จบอย่างเงี้ยของผมเนี่ยอนาคตผมก็ต้องทำใหม่นะ เพราะยังไงเดี๋ยวไม้เขาก็ต้องผุนะ เพราะผมไปเอาเศษไม้ข้างๆบ้านอะไรเงี้ยมาทำเลยนะครับ ตรงเนี้ย คือประหยัดเกินไปนะครับ อย่างเงี้ยก็ไม่ดีนะที่อยากจะบอก ครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับ จะเห็นว่าพื้นเนี่ยตรงพื้นเนี่ยผมก็มีการขุดฝังประปาฝังท่อไฟอะไรไปเนี่ยทำให้ ต้นไม้ต้น ใบต่างเหลียงของผมเนี่ยก็เริ่ม จะ โดน ทำลายไปนะครับ เห็นไหมครับสีเขียวในใบต่างเหลียงก็เริ่มแบบ จะหายไปบ้างบางส่วน แล้วก็ข้อแนะนำสำหรับใครที่ปลูกใบต่างเหลียงนะครับ ให้ปลูก บริเวณกลางแจ้งจะดีกว่า เพราะถ้าปลูกบริเวณในร่มเนี่ยเห็นไหมครับ เมื่อก่อนตรงนี้จะมีใบต่างเหลียงเยอะมากเลยนะ ตอนนี้เขาเริ่มตาย เพราะว่าเขาโดนเหมือนโดนเชื้อราจากใบไม้ด้วยอะไรด้วยนะครับ มันเลยทำให้เขาเนี่ยติดเชื้อแล้วก็ตายกันไปเยอะเลยนะ เหลือไม่เท่าไหร่เองนะครับ จะเห็นเนี่ยเหลือนิดๆหน่อยๆประมาณนี้นะครับ ในส่วนของตรงนี้นี่แนะนำนะสำหรับใครจะปลูกใบต่างเหลียง ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมพามาดูในส่วนของโซน ไอ้นิดนึงนะ อันนี้เป็นของแฟนผมนะ ผมก็ไม่ค่อยจะทราบข้อมูลอะไรเท่าไหร่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ แคคตัสนะครับ แคคตัสของเขา ก็ทำเป็นโรงเรือน แปลกๆนะ เป็นโรงเรือนที่แปลกที่สุดนะ ก็คือทำไปเพื่อ ให้เขาไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมมีโครงการที่จะทำต่ออีก อย่างที่บอกไปนะครับ เดี๋ยวไปดูกันต่อนะครับ
ถอดหมดได้แล้ว
นี่ตรงนี้นะครับ ก็ยังมีอีกหน่อยนึงนะตรงนี้ครับที่ผมบอกไป นะครับ เริ่มเป็นร่มไม้แล้ว ถ้า ความเป็นจริงอ่ะทำเป็นโครงเหล็กเป็นเอาไม้ดีๆมาทำจะดีกว่านะครับ เนี่ย ยังไงเนี่ย ตรงเนี้ย ผมต้องทำใหม่อีกนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวพาเดินดูเรื่อยๆนะครับ หลังบ้านผมเนี่ยจะมีพื้นที่สักประมาณ2 งานได้นะครับ อันนี้ก็เป็น มีอะไรบ้างลูกแนะนำหน่อยหวัดดีหน่อยค่ะลูก
สวัสดีค่ะ
หวัดดีค่ะ
ด้วยนะคะ
มีชิงช้านั่งได้ไหมลองนั่งสิลองไปนั่งดิ ชิงช้าเล่นได้ไหมลูก
ได้ค่ะเนี่ย
นี่ก็เป็นชิงช้าที่ผมทำไว้นะยังเล่นได้อยู่นะประมาณทำมาประมาณสัก
แล้วก็มีม้ากระดกค่ะ
7 เดือน 8 เดือนได้แล้วนะครับยังใช้ได้แต่ไม่รู้จะใช้ได้นานทักเท่าไหร่นะผมก็ไม่ได้คาดหวังว่าจะต้องใช้ได้ตลอดเนาะเพราะว่า
นี่ค่ะ
ผมก็รู้อยู่ว่าใช้พวกไม้แบบนี้ก็คือก็ต้องมีอายุการใช้งานนะครับอันนี้ก็เป็นไม้กระดกไหนลองเล่นให้ดูหน่อย
เล่นม้ากระดก
ลองเล่นกันหน่อยลูกนั่งได้ไหมลูก
ได้ค่ะ
ลองนั่งกันหน่อย แล้วก็ทำให้ลูกๆเล่นนะครับ2 คนนะครับ เนี่ยครับ ก็เน้นประหยัดนะครับทำไปให้เขาไว้เล่นเฉยๆนะครับแล้วก็นี่ตรงนี้ ที่ผมทำเคยทำเป็นไม้ยูคานะก็ยังอยู่นะครับแต่สภาพก็อาจจะเก่าๆไปนิดนึงนะครับต้องบอกว่า โดนฝนโดนแดดโดนอะไรไปด้วยนะครับ ก็ค่อยๆทำไปเนี่ยตรงนี้ก็ยังอยู่นะครับ ในส่วนของ ชิงช้าเป็นชิงช้าไม้ที่ผมใช้ไม้ยูคาทำแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นโต๊ะนะครับยังไม่ได้ทำอะไรต่อนะ ช่วงนี้มัวจะไปทำบริเวณหน้าบ้านซะส่วนใหญ่ ก็โอเคเดี๋ยวผมพาเดินดูในสวนที่มีพี่ท่านหนึ่งเขาบอกว่าอยากดูสวนหลังบ้านนะครับบอกว่าคิดถึงสวนหลังบ้านนะผมจะพามาดูแต่ในส่วนของห้องเก็บของนะที่ผมทำไว้เนี่ย ผมจะไม่พาเข้าไปดูด้านในนะเพราะว่าด้านในรกมากผมยัดของอะไรไปเต็มไปหมดเลยนะครับ นี่ครับประมาณนี้แล้วกันนะแล้วด้านนอกก่อนนะสภาพปูนอะไรก็ยังอยู่ดีนะเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็จะมีโต๊ะที่ผมเคยทำไว้อันนี้เดี๋ยวจะมาทำ ขัดแล้วก็เคลือบใหม่นะครับ เนี่ยแล้วตรงนี้นะครับตรงนี้ไม่พาดูนะรกมากนะครับรกมากไม่พาดูเอาไว้โอกาสหน้าจะพาดูแล้วกันอันนี้เคยทำคลิปไปแล้วนะครับตรงนี้ เคยทำคลิปให้ดูไปแล้วนะอันนี้ก็เป็นในส่วนของ การปลูกผักนะที่ผมปลูกไว้ถามว่า
ดูต้นกะเพรา
ได้กินผลผลิตแล้วนะครับตอนนี้เนี่ยอย่างแตงเนี่ย
ค่ะ
อย่างแตงนะครับแตงเนี่ยผมก็ได้กินไปแล้ว นี่ลูกใหญ่มากเลยผมจะบอกนะครับ เนี่ยแตงอะลูกใหญ่มากนะครับนี่ ผมกินไป 3-4 ลูกแล้วนะแตงนะครับในส่วนของแตงเนี่ยแล้วก็ถั่วฝักยาวนี่ก็มีแล้วนะครับผมปลูกไว้ตอนนั้น ปลูกไว้แล้วก็ทำเป็นลานให้เขาเลยนะครับเขาก็ขึ้นไปนี่มีบวบด้วย ผมปลูกมั่วตัวหมดเลยนะครับเนี่ย บวบก็ทำกินไปแล้วนะครับ ผัดบวบผัดอะไรแตงเนี่ยผมก็
เนี่ย
ครับนี่แตงอันนี้ผักบวบลูกอันนี้เขาเรียกบวบนี่อันนี้ถั่วฝักยาวนะครับมีถั่วฝักยาวเต็มเลยนี่ออกเต็มต้นเลยนู่น
พ่อลืมเรียก
ครับ
แตงกวา
ใช่ใช่ใช่ลูกเดี๋ยวเอาไปกินเดี๋ยวเอาไปตำส้มตำ นี่ถั่วฝักยาวเนี่ยออกลูกเต็มเลยนะครับ ออกเต็มเลยนะครับอันนี้ไม่ได้พ่นยาอะไรเลยนะเป็นแบบธรรมชาติเลยนะครับ นี่ครับ นี่
ดูตอนนู้นก่อน
เดี๋ยววันนี้ผมว่าจะเด็ดไปทำอะไรกินสักหน่อยนะครับ
เสือ
อันนี้ก็ไม่รู้ทำอะไรเอาดอกไม้มาโรยๆไว้อยู่ดีเขาขึ้นมาเต็มเลยนะครับดอกไม้เนี่ย หนูเด็ดเด็ดอย่าเด็ดเล่นดิลูก เอาไปกินหรือเปล่า
เอาไปกิน
เก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้โอเค เนี่ยครับอันนี้ก็เป็นสวนที่ผมได้ปลูกไว้ก็ปลูกไว้นะครับต้นไม้เนี่ยคือเน้นปลูกวาง ปลูกลงดินไว้เขาก็ขึ้นมาเองนะครับตรงนี้ เนี่ยครับแตงกวาเนี่ยก็ออกดีเหมือนกันนะครับออกให้ผมกินได้หลายรอบแล้วเนี่ยอันนี้ก็เริ่มออกลูกมากันนะครับ นี่แตงกวานะปลูกไว้นะครับใครมีพื้นที่พื้นดินนะครับปลูกไว้เลย อันนี้เป็นต้นแคนาที่ผมปลูกไว้นะซื้อมาต้นละ500 หรือ550เนี่ยจำไม่ได้นะครับ แล้วปลูกไว้เนี่ยเขากำลังขึ้นดีเลยนะครับ เนี่ยถือว่าดินดีมากแล้วก็เป็นพุ่มขึ้นไปกำลังสวยเลยนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวไปดูหลังบ้านกันดีกว่า
มาค่ะ
ซึ่งหลังบ้านเนี่ยก็ผมก็ปลูกอะไรไปเนี่ย นะครับปลูกมะนาวปลูก <laughs> ซื้อทุเรียนมาปลูกไว้ด้วยนะครับเนี่ย
ป้าขา
ครับ
ดอกไม้
ดอกอะไรไม่รู้ลูก อันนี้ก็เป็นดินเก่านะที่ผมเอามากองไว้ยังไม่ได้ทำอะไร
อันนี้หน่อยอันเห็นดอกไม้
ดอกไม้ลูกไปเดี๋ยวพ่อพาดูนี้ก่อนนี่ที่พ่อทำลานตรงนี้ไว้เนี่ยครับ อันนี้ก็เป็นลานที่ผมมาทำไว้นะ ไม่ได้ทำคลิปอะไรนะครับ ตรงนี้คือมาทำไว้ว่างๆก็คือใช้เศษไม้อะไรมาทำอีก นะครับบางทีก็กล่าวว่าเน้นประหยัดเกินไปนะบางอย่างนะครับ เน้นประหยัดเกินไปมันก็ ไม่ดีนะบางทีเราก็ต้องดูด้วยความเหมาะสมนะครับ นี่เดี๋ยวเขาเริ่มมีดอกแล้วนะครับต้นนี้ ก็มีฝรั่งด้วยนะปลูกฝรั่งไว้เนี่ยเริ่มออกดอกแล้ว ออกดอกแล้วก็มีลูกให้เรากินแล้วนะ
แล้วก็มีต้น
นี่นะครับ เนี่ยเดี๋ยวกำลังลามขึ้นไปนะทำเป็นนั่นไว้นะครับ ก็ปลูกขนุนปลูกอะไรไปเรื่อยๆนะครับกล้วยเก้ยแล้วก็ฟักทองเนี่ยได้กินไปหลายรุ่นแล้วนะครับได้กินไม่ใช่หลายรุ่นรุ่นหนึ่งละ เก็บไปรุ่นหนึ่งแล้วนะครับ เนี่ยก็จะเหลือประมาณนี้นะตรงนู้นก็ถางหญ้าไปนะ จะบอกว่าถางหญ้านี่เหนื่อยพอสมควรนะครับ ตรงเนี้ย นะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะมารีวิวหลังบ้านเนาะ ไม่มีอะไรนะครับในส่วนของหลังบ้านผมเนี่ยมีพื้นที่อยู่2งานก็พยายามจะหาต้นไม้ต้นอะไรมาปลูกนะครับกล้วยผมก็ตัดหญ้าแล้วไปโดนนิดนึง ขาดไปเลยนะแต่นี่เขากำลัง เกิดขึ้นใหม่นะครับไม่รู้อะไรกินไปเนี่ยใบไก่แน่เลย เพราะว่าหน้าไก่น่าจะกินเนี่ยอันนี้ฟักทองก็เริ่มแตกหน่อขึ้นมาใหม่นะครับ นี่มีลูกด้วยนะครับ แต่ผมกินไปรุ่นหนึ่งแล้วฟักทองนะครับได้เยอะเลยนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูนะ มีหลายลูกอันนี้ก็มะละกอนะปลูกไว้หลังบ้าน1ต้นนะครับ
นี่เห็นแล้ว
ก็ประมาณนี้ละกันในส่วนของเนี่ยหลังบ้านผมก็ประมาณนี้นะครับ มันก็เป็นรั้วเมทัลชีทที่ผมทำไว้นะครับ ก็ยังอยู่สภาพยังอยู่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมในส่วนของโซนหลังบ้านนะครับเดี๋ยว ยังไงจะพามาดูความคืบหน้าอีกเพราะว่าตรงนี้ผมก็มีโครงการอีกหลายอย่างที่อยากจะทำเลยนะครับ ยังมีอีกหลายเรื่องที่อยากจะทำตรงนี้นะครับก็ต้องหาเวลาว่างๆนะครับวันเสาร์อาทิตย์วันหยุดอะไรเงี้ยมาทำเอานะครับ ก็เนี่ยถางหญ้าก็เหนื่อยอยู่นะครับตัดหญ้าผมแต่พอดีผมมีรถตัดหญ้าอยู่นะครับ ก็สามารถที่จะตัดได้นะ ใครมีพื้นที่นะครับแนะนำปลูกผักปลูกไปเลยนะครับ เดี๋ยวเขาก็มีเนี่ยให้เราทานได้นะเดี๋ยวผมจะมาเก็บแล้วก็ไปทำอะไรกินทักอย่างนะครับ เก็บไปกินหลายรอบแล้วไปผัดถั่วไปตำส้มตำอะไรอย่างนี้นะครับแตงเนี่ยผมก็เก็บไปกินนะครับลูกเนี่ยเห็นไหมลูกประมาณนี้เลยนะครับแต่ยาวกว่านี้นะที่ผมเก็บไป โอเคนะครับคลิปนี้ก็มาแนะนำประมาณนี้แล้วกันนะครับผม ก็ขอบคุณสำหรับคนที่ติดตามนะครับ ในช่องของผมแล้วก็เข้ามาคอมเมนต์เข้ามาติชมแนะนำอะไรต่างๆผมขอขอบคุณมากเลยนะครับผม วันนี้เดี๋ยวขอสวัสดีนะครับ โซนหลังบ้านก็ประมาณนี้นะครับ นี่ประมาณนี้ เบื่อตัดหญ้านะครับหญ้าเยอะมาก กุ๊กไก่ก็ยังอยู่นะกุ๊กไก่แต่ว่าจะให้เขาไปละผมรู้สึกเหนื่อยกับกุ๊กไก่มากเลยนะครับ เขาคุยอย่างเดียวเลยคุยมีพี่ท่านหนึ่งคอมเมนต์ไว้โอ้โหจริงอย่างที่เขาพูดเลยนะเขาคุยอย่างเดียวไม่ว่าจะไปไหนนะเดินไปหน้าบ้านก็คุย หมดเลยนะครับโอเคนะครับผม สวัสดีครับ